ใช้แม่แรงวางตรง คาน ล้อนะ แล้วก็โยก แม่แรงเล็กอะฮะ
ขึ้นมา สิบ่ได้ตีนยันเข้าไป
เดี๋ยวให้มันล้อลอยก่อนลอย ดีนะไม่หลุด
มันบ่ลอย
เดี๋ยว
สิบ่ได้หาไม้รอง
นี่แหละนี่ก็ขึ้นละ โอ้ น้ำมัน power ก็หยดบานเลย ต้องเปลี่ยนสายน้ำมัน power อีก พอดีเลย มีแรงกันเลยเจียวเลย
จะไปกรีดยางเหรอคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อีกนิดนึง ขันตัดกัน ไหนไปกัน อยู่เหลือ ต้องเฝ้าขัน ปัญหาเกลียวเสียนะครับ งานเข้า ต้องเปลี่ยนทั้งตัว ต้องเปลี่ยนทั้งน็อต ตัวผู้ตัวเมีย เกลียวเสีย
ตัวนี้สิบ่ได้
ทุกตัวเลย เปลี่ยนหมด งานเข้า อ่ะสว่างแล้วครับ นี่เบิกน็อตอะไหล่มาแล้วนะครับ มีสำเร็จพอดีนะครับ500 กว่าบาท ตัวผู้ตัวเมีย นะครับนี่จะมีน็อตของเขาเลย ต้องเคาะออกนะครับปัญหา แต่ปัญหาไม่แรงเล็กที่มันเคาะที่มันจะหลุดไปหมดเลย
ของนางยักษ์เรามี
มีปะ
ให้บ่
ยืมทางมันเลยมีปะ
เอาลวด
ต้องนอนสองตัว ปัญหาคือแม่แรงมันเล็กนะครับเดี๋ยวเคาะกลัวจะหลุดเบ้า ดูบล็อกละเบอร์21นะซื้อมาใหม่ เบอร์21พอดีเลย น็อตเดิมตามเจอแล้วหล่นอยู่ตรงทางโค้ง ออกทีเดียวเลยนะครับควักนะ น็อตตัวเดิม เก็บซากมา2 3ครบเลย หล่นรอบเดียวเลย ยืมไม่แรงมาสองตัวนะ นี่ก็ใส่น็อตสิ ตากล้องจำเป็น ถอดน็อตออกนะครับถอด กุญแจ วางกันแล้ว ต้องเคาะน็อตออกนะครับ จะสะเทือนไหมเนี่ย โอ้ ได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่เข้าแล้วนะ ติดจานเบรกจานดิสอ่ะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะมัน สิบ่ได้ตัดบ่
ต้องรูดออกเหรอ เข้าติดจาน น็อตมันยาวเดี๋ยว เราจะหาวิธีก่อนนะครับติด เข้าเลย
มันสิบ่คันนะนี่
ตัดออกไปเลยแล้วนะ ต้องหมุนบ่ ช่างแมวไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะบอกตรง ช่าง electronic หาวิธีกันบอกแล้วเอาลง YouTube ให้เพื่อนนำ อันนี้ต้องถอดคลิปนะครับ เอา ดิสเบรกออก ผ้าล็อกเบรกออกเบอร์12นี่ออก ต้องเอาไอ้ขาล็อกเบรกออกอีก
ปะทุ
แน่นเด้แน่นเด้
ทุกคน
เดี๋ยวขวา ทางพุ่นตัว
ยกขึ้นมา
แมนต้องยกขึ้นนะครับออกซ้าย ผิดด้านนะ
หมุนดูนะฟัง
ต้องกดขวาฝั่งนั้นแมน กดผิดฝั่งครับ ถอดนี่อีก
ขอโทษ
ใส่ค้อน
คอนแล้วครับ
บ่แม่น เนี่ย
แล้ว
เพิ่นนี่เนาะ
โอเค
จ้าตัวหยัง
ถอดเบอร์19นะฮะ
ว่ายันผิดหูกันเลยบ่ปาก <laughs> มันก็บ่ได้ละ
ผู้มีรถลายก็ให้ว่าแล้ว
ออกได้ปะ
บนยาวสั้นเออออกได้แล้วบัดเนี่ย
นี่ เฮ้ยมาหลดแล้วปะนะ
เดี๋ยวออก
นี่ครับ
แมน
ต้องถอดน็อตสนี้ออก
ต้องถอดนี่อีก
เอา
ลูกปืน โอ้
ออกอะไรวะตรงนี้ รีบบัด
ไปหลบมุมเฮา
เซียนนะ
เบอร์14โอ้แสดงเป็นเซียน
มั่งเบิด
ว่างดูนะ
<laughs> สร้างมั่ง
บ่มางก็บ่เก่งแล้วเนาะ
มาหาอูบ่เขาอูแค่นั้นท่าน นะ
ครับนะครับช่างแมวไม่เก่งนะ ข้างบ้านเพิ่นเก่งอยู่ครับ เสียไกลบ้านเพิ่นเคยทอดพอดี เอาออกครับ วันนี้ก็จะได้มีไว้
ถ่ายหน้าสร้างลง YouTube แน่
เอาใน YouTube นำบัตรเนี่ย สร้างจำเป็น แคนอยู่เพิ่นรู้ลืมดู เอาออก ปัญหาหน้างานนะครับ10 ปีที่จอดไว้ แล้วครับนี่ <laughs> สนิทของแท้ ได้มากเลยคิดมากวะมากครับ สนิมบนลงล็อกเลยฮะ <laughs> บ่ต้องซีนออกแค่นี้ออกเลยเลย พอเอียงเอา ได้แล้วครับได้แล้วครับ
หลุดละ หลุดพอดี
อันนั้นไหมลอง ใส่ตัวผู้ตัวใหม่ ดีของเขามีขายเลยนะครับ ยาวบ่ละบ้าเนี่ย
งามพอดี
ว่าจะเกี่ยวมันยาวอยู่มั้ง
เหงาไว้อยู่ อันนี้มันอันนี้อยู่มันลาดกันอยู่
ต้องเคาะเข้าอยู่แล้วครับ ขอเอาลูกยางนี่ออกก่อนนะครับเมื่อกี้ เข้าบ่ล่ะ โอเคครับใส่น็อตไปแล้วนะประกบ ตรงมากแล้วบอกพี่ ตรงนะครับใส่น็อตกลับ อย่าลืมใส่แหวนสปริงด้วยนะครับ ขาดไม่ได้เดี๋ยวจะคลาย ใส่ดิ
อ๋อมันแตกมันต้องเป็น
จะเป็นสั้นใส่ไปเลยเดี๋ยวบีบลง
คือออกยาก
เจลบีก็เก่านะครับใส่ตลับลูกปืนในก่อน นี่แหละรถน้องเจ้าของเปลี่ยนลูกปืนก็นี่แหละ เก็ตวิธีเดียวกันนี่แหละ แล้วก็ใส่ยาง คอนเคาะปะ คอนตีกิบแล้วเคาะง่าย เจลบีก็อันเก่านี่แหละรูดๆเนี่ย <laughs> เท่านี้แหละเดี๋ยว เอามาใส่กันประโยชน์กัน ให้มันลื่นนะ ใหม่ไม่มีนะครับ นอกสถานที่ครับ ของแท้ครับ ปืนนอก ตลับนอกนะ ใส่แหวน แหวนมีร่องนะครับ ต้องใส่ตรงร่อง ตรงบ่า นี่บ่าไม่เข้านะ มีร่องบังคับนะแหวน ไม่งั้นแหวนมันจะหมุน แล้วก็ใส่ตัวเมียนะครับ ตัวนี้แค่ขันแค่พออยู่นะ ไม่ให้คายแค่นั้นเอง ให้ลื่นลื่นนะครับ จานเบรกลื่น ใส่ครอบล็อกแหวน ใส่คลิปล็อก กันคลายออก เขียงโดยเฉพาะแล้วนะ ขอให้ตก แท้ของแท้ ขับเป็นต้องซ่อมเป็นนะครับ ซ่อมไม่เป็นนี่แย่เลยนะครับ นอกสถานที่เนี่ย ล็อกให้ดีครับ ตัวนี้สำคัญครับ เดิมเอียงลง มันก็คล่องตัวแล้วพวกนี้ โอเค ลื่นนะครับ หมุนดูนะครับ ติดไหม
เลย
โอเค
ใส่
ใส่ขานี่กัน
ครับ
ครับ ตัวนี้ตัวเทิง แม่นละ
ทำไมข้างบนข้างล่างนะ
นี่แหละ ท่านี่แหละ บังคับอยู่แล้วล่ะ ใส่ผ้าเบรกนะครับ ตัวนี้ ตัวแบนเล็กอยู่ด้านนอกนะครับ ตัวมีวงกลมใหญ่ๆ เนาะ อยู่ด้านใน บังคับอยู่แล้วล่ะครับ บ่เข้าล็อกวางไว้แน่ จุดนี้จุดสำคัญนะครับ นั่นแหละ
เบรกอยู่บ่อยู่ อยู่ตรงนี้แหละดิ
บ่ใส่ตัวรองมาครับ สองตัว ล่างบน ตัวล็อกล่างบนนะ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่บนนะ
ตัวนี้อยู่
บนเวลา
อืม
มันวาง
มันอยู่เลยครับ
มันวางอยู่นี่ครับ
อ๋อ
วางเสียบเข้าหน่อยครับ
มันต้องเอาเอกออกก่อน
ต้องวางก่อนมั้งเออแม่น
ผมว่าอยู่มันเป็นหยังคือเป็นหลวมๆลืม
เออ ใส่ตัววางล็อก มีล่างมีบน
มันจะเป็น
แมนแมน
มันจะเป็นคล้ายๆสปริงนะครับตัวนี้นะ
แมน
ปกติดันพระเบรกเขามันสิ
โอเค เออมันต้องดังแก๊ก
แก๊บรถ
ครับ ตัวนี้ตัวสำคัญนะครับ ตอนถอดได้ตอนใส่กลับน้องร้องไห้นี่แหละ <laughs> ลืม
ลืมต้อง
ช่างแมวถ่ายไปให้ครับเผื่อใครรื้อ เจอมือสมัครเล่นถ่ายไว้ให้ <laughs> ยังสวมด้านข้างก่อนข้างเอียงเข้านะครับ แล้วก็ใส่ตัว ปั๊ม เบรก ช่วงนี้ห้ามไปเหยียบเบรกอะไรนะครับถ้าเหยียบเบรกงานจะเข้านะครับ ขันให้แน่นครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว สำคัญคือพยายามแม่แรง2ตัวนะครับเพราะเราแม่แรงเล็กลดหนัก safety นะครับ พอดีเสียใกล้บ้านพี่เขาพอดีนะครับ
ตัวนี้มันหมด ตัวเขา แม่นตัวนี้ป่ะ แม่นตัวนี้ป่ะ
ใช่เดี๋ยวแล้วขันเบอร์12นะครับ ล็อกดิสเบรก หน้านะครับ อ๋อนี่เบียดตรงนี้มั้งนี่หรือว่าเป็นที่น็อตล้อนี่เอง
มันร้อนรวม มันก็เลยร้อนบิด
แต่ว่ามันกลิ่นน้ำเนี่ยปึ๊บปึ๊บ
ที่มันกินข้างขวา
เดี๋ยว แมน
แต่ว่ามันสิเป็นมาแต่พุ่นละ
งง นี่ยางนี่ยางสึก
อ๋อตอนนั้นยางกระแทกใช่ ยางกันกระแทก
มันแตกเลยครับเนี่ย มันสึกไปเนี่ยนะ
บ่เป็นหยังตัวนั้นน่ะ
บ่เป็นหยังบ่
บ่มันกันกระแทกเวลาเขาตกหลุมนะ
นี่แล้วมันนี่แหละตึงมัน เสียหลักเลยไหม
บ่มันโชคตายบ่
ยังวะมีสองอย่างเลยว่าโชคตัวนี้เสีย
โชคมันเสียกัดยัดลูกยางกระแทกไปเลยมันก็เลยดันแห้ง ลูกยางมันก็เลยเสีย
นี่ผมว่ายางนี่แหละ
ต้องเปลี่ยนโชคไหม
มียางโชคนี่แหละ
คู่ละ1,000 กว่าบาท
ก่อนจะเดินทางนี่ ซ่อมรอบที่3เดี๋ยวใส่น็อตใส่ล้อนะครับ ง่ายแล้วคราวนี้6ล้อหลุดทีเดียวเลย ไอ้เหลือหายไป5สำหรับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับ งานง่ายละ
มั่นใจแล้วรถเอา
บ่ตัวนึงเอาใส่ข้างหลังมันครับ ทอดมาลองเกลียวเสีย เดี๋ยวผมไม่ใส่ละ
ใบมันไม่ขึ้นเหลือ
<laughs> โมเมนต์ว่ะเบอร์19นะครับสุ
19ถ้าเป็นน็อตแบบนี้มันเป็นน็อตต้องเบอร์19
หรือน็อตมันสลับกัน
น็อตล้อแม็ก
ตัวใหญ่กับตัวน้อยบ่เนี่ย
เอ้า
น็อตมีสองเบอร์ด้วยนะ
เอ้า
นั่นบอลบ่
มันเอาตัวนั้นมาบ่
เนี่ย
แม่น
เอา
เอาตัวนี้ออกเทตัวมันหันมา
เบอร์19กับ21
ปกติน็อตล้อแม็กมันก็จะเป็นเบอร์19
นั่นเบอร์นี่เบอร์21นะของมันนะเบอร์21นี่เบอร์19คนละเบอร์เดี๋ยวใส่ตัวนี้แล้วก็ขันให้แน่นครับ
ฮะ
ยังมันแน่นเลยสลับเรียบลง ใช้พลังเท้าตึงนะทั้งหกตัว นี่แหละมืออาชีพเนี่ยท่ามืออาชีพตัวเนี้ย <laughs> มือสมัครเล่นโน้ตนี่มือสลักเล่นมือแล้วก็ไล่น็อตให้แน่นนะทุกตัวนะหกตัวอาจจะเป็นสาเหตุที่วิ่งไกลนะระยะไกลแล้วก็น็อตมันคลายตัวมันร้อนนะครับ ก่อนวิ่งก็เช็คแล้วนะครับ
ร้อย
ขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ นี่นะบ้านใกล้ๆนี่นะเดี๋ยวช่างแมวจะให้ลองขับอีกทีนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมึงกันครับ แต่ที่ยังเหลือน้ำมัน power นะครับ ที่ยังซึมอยู่ต้องเปลี่ยนสายอีก เดี๋ยวเอาของไปลงก่อนนะตามรถครับโอเคเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวไปยูเทิร์นรถก่อน เดี๋ยวถึงสวนค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ครับ ลองเบรกก่อนยูเทิร์นรถก่อน เดี๋ยวยังไม่ถึงที่หมายไปกันต่อครับช่างแมวก็เดินทางไปสวนนะครับโอเคเดินทางต่อครับ ไปที่บ้านสวนหนองคายนะครับนี่อุดรนะครับอีก30 กิโล โอเค ช่างแมวขับถึงที่หมายแล้วครับ บ้านสวน บ้านลำบงพานนะฮะ ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย บ้านสวนอันรกร้างของเรา ออกมาแล้ว สวนยางพารา ทุเรียนก็ร่อนแหล่ไม่ร่อนแหล่อยู่ รดน้ำ เดี๋ยว ไปเนี่ย เดี๋ยวท่อวางนั่นไง จอดบนเนินเนี่ย ที่ไม้เลย ตัดหญ้าตัดอะไรหมดแล้วนะครับ ช่วยติดมาด้วยคนหนึ่ง ก็จะมีแอร์ มีเครื่องมือช่างต่างๆ นะฮะ ติดมา นี่ ซัมซุง ก็เครื่องมือ electronic แล้วก็อะไรต่างๆ เดี๋ยวเปิดฝาดูด้านหลังกัน
ยังไง
เครื่องมือช่างนะครับ
เอาไปไว้ไหนนะ
วางนี่ก่อน วางแถวนี้ก่อน อ่ะ วางเริง สายฟงสายไฟ ชุดแก๊สออกซิเจนนะครับ ตำราหนังสือวงจรนะครับ ซ่อมทีวีรุ่นเก่า เครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างบางส่วน แล้วก็ถังน้ำยานะครับ เยอะเยอะ เดี๋ยวขอลุยงานขนของลงแล้วครับ ถึงที่หมายแล้ว ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ในการเดินทาง สวัสดีครับ ลุยงานต่อแล้วครับ